นี่นะคะเราก็กำลังจะไป หา ไข่มดแดงกันนะคะ ตั้งใจขับรถเถอะ นี่นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ อันนี้มีพี่แมนคุณพ่อแล้วก็แม็กเกอร์นะคะกำลัง ดูอยู่ว่า จะ สอยได้หรือเปล่า <laughs> อันนี้เป็นรังที่สองนะไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะอันนี้พี่แม็กก็ถ่ายด้วยนะคะ
แต่มดแดงมีอยู่แล้วนะ แต่ไข่มาอะไรไม่รู้จะมีหรือเปล่า ไม่มีนะทุกคนพ่อบอกไม่มี
อันนี้ไม่มีนะคะ
ใส่สารนะทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยครับ โอ้ได้เลยมีหรือเปล่า
นี่นะคะก็จะ เริ่มทำการแย่แล้วนะ
คุณพ่อเป็นคนแย่นะทุกคนนี่ดี ไม่รู้มีหรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าจะมีหรือเปล่า เฮ้ยมีอยู่นะมีอยู่นะมีอยู่นะขาวๆอ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ขาวๆร่วงอยู่นะนั่นน่ะนั่นน่ะ เออ มีอยู่รังแรกนะ อ่ะมาดูกันมาดูกัน